สวัสดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่pinky mozart channel นะครับ ผมมาเปิดของที่ผมเคยซื้อมาของวันนี้ว่าในกล่องทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมจับมาเพียวๆมันมีอะไรอะไรบ้างนะครับและผมจะขอแนะนำนะครับสองตัวนี้เป็นสว่านนะครับคนละรุ่นอันนี้เป็นรุ่น 88 โวลต์นะครับอันนี้เป็นรุ่น 99 แต่ความแตกต่างกันมากเลยนะครับ พอเรารีวิวสว่านไปครบแล้วอันนี้ตั้งได้ตั้งได้นะอันนี้น่าจะเป็นไฟฉาย King Fox เดี๋ยวจะเปิดแสงให้ดูว่าจ้ากันขนาดไหนนะเปิดก่อนนะ นี่คือไฟฉายของยี่ห้อ King Fox นะครับส่วนสองตัวนี้เนี่ยถ้าทุกคนสงสัยนะเป็นแบบตัวชาร์จแบตนะมันจะมี2รุ่นก็คือ รุ่น 88 กับรุ่น 99 นะครับของเราเป็นรุ่นโปรชาร์จแบตนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของกันในกล่องกันเลยครับผม จะได้เห็นของมันทุกคนรู้จักอันนี้ไหม สว่านตัวเล็กจิ๋วหลิวตอนแรกซื้อมานะ วันที่2ก็จะเป็นกล่องใส่ดอกสว่านนะยังไม่มีแค่นี้ ส่วนที่3นะเป็นแบตก็จะมีทั้งหมด2ก้อนนะ1แล้วก็2นะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นของรุ่น 88 โวลต์นะครับก็จะมีทั้งหมด2ก้อนเหมือนกันนะครับ ส่วนทุกคนถามว่าสายชาร์จแบตนี้คืออะไรนะครับสายชาร์จแบตนี้ก็คือสายชาร์จแบตของสว่านจิ๋วหลิวนะครับ เราจะมาดูกันต่อนะครับอันนี้เราหัก ทิ้งไปอย่างนี้นี่คือมอเตอร์สับเปลี่ยนตัวสว่านใครที่ซื้อก็ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ กล่องนี้ไม่อยากให้ใครดูเท่าไหร่นะเป็นกล่องเก็บพวกเศษพลาสติกหรือชิ้นอะไรที่จำเป็นต้องใช้นะครับก็ขอไม่แกะที่เก็บนะครับ นี่น่าจะเป็นครีมนะทั้งหมด2อันนะครับ ตลับเมตรจะต้องมีนะครับไม่งั้นก็จะวัดยังไงครับ ดูชุดดอกเล็กนะครับหรือเขาที่เขาเรียกดอกสว่านดอกขนาดเล็กนะเป็นชุดดอกเล็กนะครับผม เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยครับ ประแจบอลนะครับในกล่องก็มีเว้นพวก ประแจนะผมก็มีหลายขนาดเหมือนกันนะครับผมนี้จะเป็นไขควงกับประแจนะครับ แล้วจะมีค้อนด้วยนะครับนี่คือประแจ L นะครับทุกคนก็ ดูที่ผมได้นะ ไขควงนะก็มีเยอะแยะนะเดี๋ยวไปดูในกล่องเลยนะไขควงผมจะมีทั้งหมดนี้นะเป็นไขควงนะครับสองไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ เราไปดูในกล่องเลยครับผม ผมจะไว้ฟังทีละส่วนทีละขั้นตอน ส่วนกล่องอันนี้นะทุกคนจะเป็นกล่อง นี่น่าจะเป็นดอกสว่านหรือดอกไขควงนะครับนี่ก็พร้อมเหมือนกันนะครับ เป็นน็อตประแจพวกประแจเบอร์ใหญ่พวกน็อตเบอร์ใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นพวกเบอร์6นะครับกับพวกเบอร์7นี่เป็นพวกเบอร์10นะมันที่เป็นพวกเบอร์ใหญ่แล้วนี่น็อตเราก็จะเรียกว่าน็อตแบบนี้น็อตแบบนี้นะเพราะว่าเฉยๆวันนี้นี่จะเป็นตัวผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ พวกแหวนวงแหวนพวกแหวนขนาดเล็กนะพวกน็อตที่มีพร้อมแหวนนะเราก็จะแยกกันในกล่องนะครับ วันนี้รีวิวเครื่องของช่างเป็นเท่านี้เองนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม